หิวไหมกินอะไรมายัง
ไม่กินแล้วเมื่อกี้ก็กินมาเยอะแยะแล้ว
กินแต่ของกินเล่นมีประโยชน์นะสิ
อย่ามาแสเลยทำงานของแกไปเถอะ
ลูกคุยทางเน็ตกับใครนะแม่ แม่ดูดีๆนะ
มนนัดกับมิมนัตตี้ไว้แล้วแม่ มนไปซื้อกับเพื่อนได้แม่ไปบ้านนพินเถอะ
ต้นไม้อะที่อยู่ในวัยละอ่อนน่ะเราก็ต้องดูแลประคบประหงมมัน แต่พอมันโตรากหยั่งลงพื้นดินแข็งแรงนะลูกนะเราก็ถอยออกมาดู ให้มันโตตามธรรมชาติของมัน